เอาละพักก่อนได้
ครับ
รุ่นพี่ครับ
เอ๊ะ ทาคุมะซังแพ้งั้นเหรอ
โอ้ใช่อะสิครับผมเช็คผลทางออนไลน์มาแล้วผลบอกว่านาปะเอะชนะสกอร์ 6-4 5-7 6-3 โอ้สูสีมากทาคุมะซังได้ที่2รายการนี้
นี่นาบะเอะคุงได้แชมป์งั้นเหรอ ขนาดทาคุมะซังได้เปรียบเรื่องกำลังขนาดนั้นแล้ว
แล้วนาบะเอะคนนี้มาจากเขตโตเกียวด้วยนะนั่นหมายความว่าอาจจะได้เจอกันในการแข่งระดับคันโตก็ได้นะรู้ไหม
เอาละ อีกแค่เดือนเดียว ฉันต้องผ่านไปให้ได้ สู้อีกหน่อยสิ ฉันใกล้จะ พ้นไปจากนรกนี่แล้ว อย่า อย่า
เอาละวันนี้พอแค่นี้ การฝึกซ้อม2 เดือนจบลงแล้ว
ฉัน ไม่ต้องปรับสภาพแล้ว หลุดจากนรกแล้ว
เธอพยายามได้ดีมากนี่รู้สึกสบายใจขึ้นหรือยังล่ะ
อ๋อครับสบายใจขึ้นแล้วครับ2 เดือนนี้ขอบคุณมากนะครับ
รุ่นพี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
เก่งมากเลยเอจัง
ยูกิชิคุงนะจัง
นี่ก่อนที่จะคุยอะไรกันนะฉันขอถามอะไรเธอก่อนนะ การแข่งจะเริ่มพรุ่งนี้เป็นการแข่งช่วงวันหยุดยาว
อ๋อครับ
ผู้อันดับสูงอย่างอารยะหรือมิยากาวะไม่ได้ลงแข่งรายการนี้ด้วยมีแต่พวกนักเทนนิสหน้าใหม่ที่เขาจะมาแข่งกัน ตั้งใจให้มากๆล่ะ
ครับ แต่ว่าปกติแล้วก่อนแข่งต้องพักผ่อน แต่ฉันกลับซ้อมหนักจนถึงวันแข่งเลย พรุ่งนี้ร่างกายจะฟื้นตัวทันไหมนะ
ตอนขนมปังหน้าเนื้อกับยากิโซบะ
การแข่งคราวนี้ก็เทียบเท่ากับคานากาวะจูเนียร์ แต่เพราะ STC เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันก็เลยนับรายการนี้เป็นรายการหลักด้วย มือวางอันดับ 8เหรอ คงเพราะรายการก่อนฉันเข้ารอบรอง มือวางอันดับหนึ่งเทราชิมะฮายาโตะ ครั้งก่อนเราชนะเขามาได้แล้ว แต่เพราะว่าอารยะคุงโอบายาชิคุงมิยากาวะคุงและอิบาสะคุงไม่ได้ลงแข่งด้วยทำให้การแข่งคราวนี้ฉันพอมีหวัง แต่ฉันก็อยู่ในสภาพที่โทรมขนาดนี้ ร่างกายฉันทั้งปวดทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อยล้าเลย
ขอเชิญมาริโอคุงผู้เข้าแข่งขันหมายเลข25ที่คอร์ตเทนนิสที่1ค่ะ
ไม่มีเวลาศึกษาคู่แข่งด้วยซ้ำในสมองของฉันว่างเปล่าสิ้นดีเป็นสภาพที่ย่ำแย่จริงๆตั้งแต่ฉันเคยเล่นเทนนิสมาเลย นี่ฉันจะเล่นไหวงั้นเหรอไหวไหมเนี่ย
การแข่งขัน1เซตมารุโอะเสิร์ฟก่อนเริ่ม
เจอกับมือวางเลยเหรอเนี่ยกำบังจริงๆเลยล่ะ
เนี่ย เย้
0-15
โอ้โหทำไมทำท่าแปลก
ไม่ไหวเลยฉันปวดจนขยับไปไหนไม่ได้เลย
0-30ออก 0-40 จบเกมซาโตะนำ 1-0
หมดกันฉันแพ้เกมศูนย์ตอบโต้ไม่ได้เลย
ๆอ๋อมีทางชนะอยู่นี่นา เฮ้อไหวไหมเนี่ย มือวางอะไรเล่นได้ห่วยมากเลย
แย่แล้วถ้ามัวแต่เครียดจะยิ่งทำให้การเล่นของฉันแย่ลงเรื่อยๆ ต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนอื่น ต้องนึกถึงตอนที่เล่นดีที่สุด ง่ายทำไมมีแต่ตอนซ้อมปรับสภาพอย่างนั้นเลย แบบนี้ไม่ได้การแน่ไม่มีเวลาให้คิดแล้ว
ฮึ ฮึ
15-0
ฮึบ
15 เท่า
อ่า
จบเกมมารุโอะ1 เท่า
ฮึบ เอ๊ะ ตอนนี้ร่างกายรู้สึกเบาลงฉันไม่รู้สึกอ่อนล้าแล้ว ฮึบ
เกมมารุโอะ2-1
อะไรกันน่ะ
เกมมารุโอะ4-1มารุโอะนำ จบเกมมารุโอะชนะ 6-1
อ๋อโค้ชครับ
ผ่านรอบแรกได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ตอนแรกผมกังวลแทบแย่นะครับแล้วอยู่ๆร่างกายก็ขยับได้ขึ้นมาเฉยๆ
ความสนุกมันจะเริ่มจากตรงนี้นั่นแหละ
ฮะ
เขาเรียกว่า Active Rest ว่ากันว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลย เป็นการพักร่างกายด้วยการออกกำลังกาย ให้เลือดชำระล้างความเหนื่อยล้าด้วยการออกกำลังที่ไม่หนักกับร่างกายเกินไป วิธีนี้นะได้ผลมากกว่าการนอนพักซะอีกนะ
Active Rest เหรอครับ
เมื่อวานเธอเพิ่งจะจบคอร์สการซ้อมปรับสภาพร่างกายการออกกำลังก็เลยทำให้ร่างกายค่อยๆชำระความเหนื่อยล้าออกไป วันพรุ่งนี้ร่างกายเธอจะฟื้นตัวมากกว่านี้และเข้าใกล้สภาพสมบูรณ์แบบมากที่สุดเลย
อ๋อ
หลังจากวันที่3ไปร่างกายที่อ่อนล้าก็จะแข็งแกร่งขึ้นและมีความแข็งแกร่งมากพอจนไม่กลับไปมีสภาพเหนื่อยล้าอีก
เออ
ทั้งกระดูกกล้ามเนื้อหัวใจจะแข็งแรงมากกว่าที่เคยเป็นมากเลย หมายความว่าการแข่งครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเธอสมบูรณ์ถึงขีดสุด
เอออ๋อ
รอบที่2 25 มารุโอะคุง 28 ซาไกคุงรายงานตัวที่ขอร์ต2ด้วยค่ะ
ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกเหนื่อยแล้ว จากสภาพประมาณนี้น่าจะเข้ารอบ3ได้สบายมาก ฮะเป็นปกติแล้ว ฮึบ ไม่สิเล่นได้ดีกว่าปกติซะอีกอะ
โอ้ มารุโอะชิงกับเทราชิมะเหรอ
ฮึบ
เฮ้ย
อ๋ออะไรเนี่ยร่างกายเบาหวิว เหมือนกับมีสปริงอยู่ในขาเลย ลูกก็เบาลงทำให้หวดได้ง่ายขึ้น แร็กเก็ตก็เบาทำให้ตีได้ตรงจุดที่ต้องการ เมื่อร่างกายเราแกร่งก็สามารถควบคุมลูกไปลงได้ดังใจ ย่า อึ
พอปรับร่างกายที่เป็นพื้นฐานแล้วการพัฒนาเทคนิคก็ไม่ยากอีกต่อไปและยังเป็นช่องทางเพื่อการซ้อมที่หลากหลาย
หมอนี่อย่าคนละคนกับคราวก่อนละนี่แค่3 เดือนเองนะเนี่ย
โอ้โห
จบเกม มารุโอะชนะ สกอร์ 6-1 6-0
สำเร็จชนะแล้ว ไม่ใช่ดวงหรือว่าโชคช่วยแต่มาจากการฝึกฝน ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะ
โค้ชครับ
ยินดีด้วยนะมารุโอะคุง
ผมชนะแล้วครับ
ก็ดูอยู่นะ
ผ่านช่วงนรกที่ผมอดทนมานานและผมก็ทำได้ด้วย
<laughs> เอานะเอานะ
เฮ้ยเล่นเก่งอย่างนั้นยังต้องดีใจอีกเลยเนี่ยเฮ้ย ไม่เข้าใจเลย
พูดได้เต็มปากแล้วว่าร่างกายเธอน่ะพัฒนาแล้ว
ครับ ร่างกายทำตามใจทุกอย่างสามารถตีลูกลงจุดที่อยากตีขาเหมือนกับติดสปริงแล้วก็ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยหรือว่าร่างกายเกิดล้าขึ้นมาก็จะหายเหนื่อยภายใน20วิหรือรู้สึก เหมือนกับเล่นโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
ดีแสดงว่าผ่านบททดสอบแรกแล้ว
บททดสอบแรกเหรอ
ใช่แล้ว เธอต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเทนนิสอีกเยอะเลย เราจะใช้เวลา1 เดือนจากนี้เพื่อทำลายสิ่งที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา นี่คือบททดสอบต่อไป
อ๋อ
เธอจะได้พัก1 อาทิตย์เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย หลังจากที่ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นอีก ก็จะทำลายอีก1 อาทิตย์ใช้เวลาฟื้นตัว 4-5 วัน
หมอ
พอถึงระยะสุดท้ายวงจรจะอยู่ที่2 วันจากการใช้ร่างกายอย่างหักโหม5 วันเราจะทำซ้ำๆแบบนี้เพื่อเป็นวัฏจักรเพื่อให้ร่างกายอยู่ตัวและพัฒนาจนเป็นนักกีฬาที่จะเล่นเป็นอาชีพได้
อ๋อเป็นนักกีฬาที่เล่นเป็นอาชีพเหรอ
เอาละต่อไปเป็นการแข่งรอบคัดเลือกเขตคันโตแต่ว่าก่อนอื่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ เงอ
ไปรับรางวัลจากความพยายามซะก่อนสิ
อ๋อครับ
ผู้ชนะการแข่งขัน STC คัพเขตคานากาวะ มารุโอะ เออิจิโร่คุง
แชมป์เลยเหรอเจ๋งไปเลยชื่นชม
อืมขอบใจนะ
เฮ้ยจริงๆแล้วฉันก็อยากไปดูหรอกนะแต่ว่าฉันชวนซาสึกิซังไปดูด้วยเป็นล้านๆรอบแล้วนะข้าวแต่บอกว่ายุ่งเรื่องงานวัฒนธรรมก็เลยไปไม่ได้
อ๋อจริงด้วยสิจริงๆฉันก็เป็นคณะกรรมการแต่ซาสกิซังทำแทนทุกอย่างเลยรู้สึกผิดจังแฮะ ฉันมีเวลา1 อาทิตย์ก่อนกลับไปซ้อมในเมื่อว่างแบบนี้ต้องหาเวลาตอบแทนซาสกิซังในช่วงนี้แหละ
ดีเลยเหมาะสมเหมาะสม
โอ้
โอ้
รองประธานคะขอคุยด้วยหน่อยค่ะ
อืมว่าไงเหรอ
ซาสกิซังขอโทษที่ไม่ได้ช่วยงานเลยขอโทษจริงๆนะ
เอ้ยไม่เป็นไรจ้ะเธอยุ่งกับเทนนิสอยู่นี่นา
รู้ไหมการแข่งคราวนี้ เอจังได้ที่หนึ่งเลยละ
จริงเหรอเนี่ยยินดีด้วยนะ
ขอบใจนะ
แข่งให้สโมสรข้างนอกเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะฉันน่ะทำงานชมรมแล้วก็ยังทำงานสภาอีกด้วยอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันยุ่งกับงานวัฒนธรรมที่เหนื่อยแทบตายเลยรู้หรือเปล่าล่ะ
จริงด้วยนายก็เป็นคณะกรรมการงานนี้ด้วยนี่นา ขอโทษที่ไม่ได้ช่วยเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
วันนี้จะช่วยเต็มที่เลยให้ทำอะไรก็บอกมาเลย
เออ
อะไรเนี่ย
เรียกคนเข้าให้เยอะๆด้วยล่ะรู้ไหม
เอจังแต่งผีเหรอโอ้โหไม่ได้น่ากลัวเลย
ไม่เป็นไรหรอกปีนี้เรามาแนวใหม่รวบรวมตัวฮาของโรงเรียนเอาไว้เราจะเปิดบ้านผีสิงแบบฮาแตกกระจาย
แกว่าใครเป็นตัวฮา
จะเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาให้สวย
ทาคุมะสั่ง
น่ากลัวใครบอกว่าฮา
ใช่เห็นด้วย
เออ
เดี๋ยวต้องทำอะไรอีกบ้างอะ
ต่อไปก็เปลี่ยนชุดสิ
เปลี่ยนชุดเหรอ เจ้าแบบนี้จริงๆเหรอ เหมือนพวกพนักงานบริษัทสมัยก่อนมากกว่าพ่อบ้านนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะก็นายไม่ได้ช่วยเตรียมงานเลยต้องทำงานที่ไม่มีใครอยากทำยังไงเล่านะ
นั่นสินะ จะพยายามนะ
เสร็จจากตรงนี้แล้วก็ไปช่วยซาสกิที่กองก็แล้วกัน
เออ
หมอนั่นเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ
เอ้ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับคุณผู้หญิง จะรับชาก่อนไหมครับหรือว่าจะรับ
เอ๊ะมารุโอะคุง
อ้าวจิระคาวะซัง
สวยจังเหมาะกับเธอมากเลยอะ
ไม่หรอกมั้ง
พ่อบ้านเหรอ
ประมาณนั้น
เออจริงสิมารุโอะคุงอยากเข้าร่วมสภาไหมเธอลายมือสวยถ้ามาเป็นเลขาสภาก็ดีอะสิ
อ๋อ โทษทีนะแต่ว่าฉันมีเรื่องอื่นต้องทำน่ะ แล้วก็คงยกเลิกกลางคันไม่ได้ซะด้วย
งั้นเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้นะ
แต่ยังไงก็ขอบใจที่ชวนนะ
ไอ้จังเหนื่อยหน่อยนะ
ขอบใจที่ช่วยนะ
เป็นทั้งผีทั้งพ่อบ้านเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากแค่ไหนเหมือนกันน่ะ ว่าแต่จะให้ช่วยอะไรต่อเหรอ โคชิมิสึบอกว่าให้มาช่วยซาสกิซังที่นี่น่ะ
เหรอ งั้นก็ช่วยตรงนี้ก็แล้วกันนะ อยู่ตรงนี้ก็แค่ช่วยแจกแผ่นพับแค่นั้นแล้วก็คอยบอกทาง
โอเคมีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกเลยนะ
นี่เธอไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเลยเหรอ
ขอโทษ
คือไม่ได้หมายความอย่างนั้น ฉันรู้ว่ามารุโอะคุงอะทุ่มเทให้กับเทนนิสมาก มา เดี๋ยวฉันช่วย
ซาสึกิซัง ฉันก็ว่างอยู่นะให้ช่วยไหม
งั้นช่วยเก็บขยะให้ทีแล้วกัน
จะฮึบ เก็บขยะเลยเหรอ
เอาละทำเต็มที่ อยู่ๆชีวิตม.ปลายของฉันก็ไปทุ่มเทให้กับเทนนิสเฉยเลย ฮ่าคนน้อยแล้ว แล้วฉันก็ชักจะหิวซะแล้วสิ เอ๊ะ
อ้าว นี่เสบียงของเธอ
นั่นนัดจังทำไมถึงแต่งชุดนี้
<laughs> สวยไหม
มันเหมาะมากเลยล่ะ
แล้วทำไมต้องหันหน้าไปทางอื่น
เออ ใจเย็นเข้าไว้ชุดนี้ก็ไม่ต่างจากชุดเล่นเทนนิสหรอก
นี่ดูนี่สิ มีโฆษณาด้วยนะ ฉันต้องช่วยงานที่ห้องนะ
อ๋อจริงด้วยสินะ
เอานะกินเลยกินเลย
อ๋อ ขอบใจนะ กินแล้วนะครับ
โอ้ยกว่าจะหนีมาได้หลบแทบแย่ ห้ามกลับต้องอยู่ช่วยก่อนเนี่ย
เห็นภาพเลย ก็จริงนี่เธอเป็นดาวที่ทั้งโรงเรียนบอกว่าสวยที่สุดแล้ว ถ้าหากว่าฉันไม่ได้เล่นเทนนิสแล้วก็คงจะไม่มีโอกาสนั่งข้างๆและคุยกันแบบนี้หรอก
แต่ว่าพอบอกว่าจะเอาของกินมาให้เอจังทุกๆคนบอกว่าฉันกับเธอเหมือนเป็นแฟนกันเลยนะ นี่เธอเป็นอะไรไปอ่ะอันนี้อ่ะน้ำกินซะไม่ เอ้ย
แล้ว น้าจังล่ะตอบไปว่าไงอ่ะ
เฮ้ เป็นความลับ แล้ว อยากให้ฉันตอบว่ายังไง เอจัง ฮะเอจังเครื่องรวนไปแล้วนี่
เฮ้ย เจ้าว่ามาผิดเวลาดีไหมเนี่ย แมท จีบกันสักขนาดนั้นเลยนะคู่นี้ไม่ประกาศเป็นแฟนกันซะเลยล่ะ อะ
ก็คงเป็นแบบนั้นแหละ พวกเขามีเป้าหมายเดียวกัน ก็ไม่แปลกที่จะสนิทกัน ยิ่งมารุโอะคุงทุ่มเทเท่าไหร่ ก็ยิ่งใกล้ชิดกับเขา
ยอมแพ้แล้วเดินต่อไปสิ
ฮะ อืม
หรือไม่ก็มองคนที่อยู่ใกล้เธอมากที่สุด
อะ
ได้เวลาแล้วฉันไปแล้วนะ
อ๋อ ขอบคุณเรื่องของกินนะ
อย่าลืมมาตอบฉันด้วยล่ะฉันรอฟังอยู่
เออ เงอ
แล้วก็ ยินดีกับแชมป์ STC ครับนะ
โอ้โอ้ เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้นี่มันอะไรหมายความว่ายังไงอะ
ข้ารู้ข้าเห็น ถามได้ตอบได้
คังเงยามะหน้าไปโดนอะไรมาหมาฟัดเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร
เอ๊ะ
สิ้นสุดงานวัฒนธรรมแล้วขอให้ทุกๆห้องเก็บกวาดให้เรียบร้อยตามเวลาที่กำหนดไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
โทษนะคังเงยามะวันนี้ฉันต้องไปแล้ว
เดี๋ยวฉันบอกคนอื่นให้เองนะ
ขอบใจมากนะเดี๋ยวเสร็จงานแล้วไปงานเลี้ยงกัน
อ๋อโทษนะซาสกิซังวันนี้จะมีซ้อมต่อ
อ๋อมีซ้อมต่อเหรอซ้อมหนักแบบนี้คงจะเหนื่อยแย่เลย
งั้นฉันไปงานเลี้ยงแทนนะ
เอจัง
อ๋อนะจัง
โคชิมิสุคุงช่วยถืออีกด้านหนึ่งทีสิ
อ๋อ
เฮ้ยได้ยินว่าบ้านผีสิงคนชอบมากนี่
แน่นอนอยู่แล้ว
เอจังมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอก
งานวัฒนธรรมผ่านไปแล้ว วันนี้ ต้องตั้งใจซ้อมหน่อยนะ
อืม
ไปได้แล้วไปงานเลี้ยงกัน
ยินดีด้วย
เสร็จงานสักที โอ้ยขนมปังหน้าเนื้อนี่ขายหมดเกลี้ยงประสบความสำเร็จมาก
ทากาซากิซังกับเอจังล่ะ
ทำความสะอาดเสร็จก็ไปซ้อมแล้ว
ซ้อมเทนนิสอีกแล้วเหรอ
สองคนนั้นน่ะหายหน้าไปเลยเนอะเนี่ย
กับเอจังนะฉันไม่รู้หรอกนะแต่ว่ายอดขายครึ่งนึงน่ะมาจากทากาซากิซังคนเดียวเลยล่ะ
ว่าแต่เอจังนี่ไม่เป็นอะไรแน่นั่นน่ะ
เรื่องไหนเหรอ
ก็หมอนั่นนะมันทุ่มเทให้กับเทนนิสมากเลยล่ะ
เอานะเรื่องการเรียนหมอนั่นก็ยังไม่ทิ้งอ่ะ เพียงแต่จะหวังพึ่งหมอนั่นไม่ได้อีกแล้วเห็นว่าผลการเรียนตกไปหน่อยแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอนั่นมีชีวิตชีวาขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากหรอก <laughs> แค่ไปเจอสิ่งที่อยากทุ่มเทก็แค่นั้นแหละ
โอเคพักได้20 วิ อีกเดือนเดียวก็แข่งรอบคัดเลือกเขตคันโตแล้ว เธอจะได้เป็นหนึ่งใน32ที่จะได้ตั๋วไปต่อก็ได้
ฮะ
การแข่งครั้งนี้จะรวบรวมเอามือดีต่างๆมาแข่งด้วยกัน เธอไม่ได้เป็นกระทั่งมือวางแต่ต้องเอาชนะคนจากทั่วคันโตให้ได้
ครับ
放課後とレンジの空、また明日ねって手を振って帰り道に一人きり、手を伸ばせば遠くて取り残された夕焼け、今もちゃんと覚えてる。夢を見て追いかけて気がつけば日も暮れて、それでも頼りない足取りで踏み出せる。何度も何度も転んで泣いたっていいんだよ。あの日の誓いと溢れる想いがここにある。明日も明後日も夜明けが街を照らしてく。昨日に負けられない今日を重ねてく小さな歩幅で。
นับจากนี้ไป ทาคุมะซังไม่ได้แข่งรุ่นเยาวชนแล้ว
ฉันจะต้องขึ้นไปไต่ระดับประเทศให้ได้นะ
ขอร้อง ช่วยแข่งกับผมสักนัดหนึ่งนะผมอยากให้ทาคุมะซังแข่งรุ่นเยาวชน แข่งอย่างเป็นทางการเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่เอาหรอกน่ารำคาญ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ ติดตามชมตอนต่อไปความยั่งยืนและการเปลี่ยนแปลง